ครับก็สวัสดีครับนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจบ้านไร่นายโกนะครับมื้อนี้นะครับเฮาก็สิมา เฮ็ดงานโซลาร์เซลล์กันนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ที่มันไหลอยู่นี่นะครับผม ก็พอดีมีปัญหาที่ว่าไอ้ submerse ตัวที่ใช้รดน้ำนะมัน เกิดพังนะครับ เกิดพังเกิดเสียนะครับเราก็ต้อง จำเป็นต้องเอา น้ำ แสงแดดมาใส่เป็นประโยชน์นะครับมื้อนี้ก็สิมา ต่อขึ้นถังครับพี่น้องงาน DIY ของเฮานะครับ แบบนี้ครับ ครับนี่ครับหอคอยที่เฮ็ดไว้นะครับ เฮาก็เอาถัง 2,000 ลิตรนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับกะสิประมาณกะสิเอาขึ้นนี่นะครับผม กะสิเก็บไว้นะครับ 2,000 ลิตรน้ำหนักคือสิรับได้อยู่เนาะน้ำหนัก รับบ่ได้ก็ดามกันต่อไปนะครับ หักกระสอบไม้นะครับ รองบเฮ็ดโครงเหล็กครับผมพี่น้อง นะครับถัง 2,000 ลิตรนะครับ อาศัยว่าจะเก็บน้ำนะครับ จะเก็บน้ำเต็มแล้วก็ทำน้ำล้นให้มันไหลลงบ่อนะครับ ให้มันไหลลงบ่อนะครับ ตัวนี้ก็ เก็บน้ำไว้นะครับก็ นี่ครับเอาน้ำเขานี้เอาออกนี้ครับผม ออกมานี่นะครับ2 นิ้วนะครับ มาลด นิ้วเครื่องนะครับผมเฮ็ดว่าวสองทางนะครับผม เฮ็ดว่าวสองทางทางหนึ่งสิไปน้ำหยดใส่กกไม้ใหญ่ห้าว เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น อีกทางหนึ่งเฮากับ ไปไว้ถ้าหดผักหดหญ้าหดนั่นหดนี่นะครับผม control นิ่งกันไว้นะครับกับเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ตอนแรกตอนสองนะครับ ผมลงคลิปนี้ยาวๆกันเลยนะครับ นะครับ ผมเฮากับบ่ต้องเฮาตัดได้แล้วนะขนาดนะครับ เฮาก็ บ่ต้องติดกาวนะครับ ผมเพื่อการที่ว่าเฮาได้ย้ายไปเฮ็ดใหม่อีกนะครับ เฮาบ่ต้องติดกาวก็ได้นะครับเฮาก็ตอก ป๊อก ป๊อกทำนี่กันเนี่ยแหละครับผม นี่ครับผมทางสามทางทางวาล์วไป control วาล์วนู่นวาล์วนี่นะครับ ให้น้ำมันไหล ไปฝั่งนั้นมั่งฝั่งนี้มั่งนะครับ เฮาก็ตอกเลยครับพี่น้อง ตอก ตอกนะครับผม เอาใส่ อ่านแป๊บที่เหลือนะครับ มาให้ ลดต้นทุนของเฮานำนะครับ เฮาก็ได้วาล์วเก่าๆเข้ามานะครับมาเฮ็ดเอานะครับ ดัดแปลงไปเรื่อยๆครับผม ถอดได้ต่อได้นะครับ เพราะว่า งานมันเป็นงานDIY นะครับออกแบบเองจัดการเองนะครับผม ครับไปประมาณนี้ครับผม จะสูงไปไหมนะครับ อันนี้ก็จะต่อไว้แล้วให้มันไหลมาใช้งานฝั่งนี้ นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมครับ นะครับพี่น้องนะครับผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าไปซื้อ ของอขอต่อมานะครับ เป็นนิ้วครึ่งนะครับ แต่ทอออกเป็นนิ้วสองหุนครับพี่น้องบ่ได้ซื้อมาแล้ว ก็ มาต้องมาดัดแปลงใส่กับนี่ครับ สายยืด อัจฉริยะ สายยืดย่างในรถนั่นแหละครับสายยืดอัจฉริยะนะครับมามัดมาเคี่ยนใส่นะครับก็ต่อออกมาให้เป็น นิ้วเครื่องแล้วครับพี่น้องงาน DIY มันต้องดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงกันไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมครับเรียบร้อยนะครับพี่น้อง นะครับคร่าวๆก็นะครับพี่น้องคร่าวๆนะครับ คำว่าคร่าวๆนะครับคือว่า เฮ็ดทดลองนะครับเพื่อการขกใหญ่นะครับมันมีเวลาก็ต้องเฮ็ดเพื่อ ทดลองเพื่อใส่ไว้ก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับต่อมาด้วย แป๊บนิ้วครึ่งนะครับ ก็ลองกันนะครับ แป๊บนิ้วครึ่ง ออกนิ้วสองนะครับเด้อ นะครับตัวนี้มันเป็น โซลาร์เซลล์รุ่น600 วัตต์ครับ2แผงครับพี่น้องออกนิ้วสองครับ หลงครับหลงเลยซื้อก็เลยใส่ระบบนี้ นะครับมาลองกันเบิงนะครับมาลองกันเบิง มาลองกันเบิง แดดประมาณเที่ยง นะครับ เก็บน้ำครับเก็บน้ำ78 77 79ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ได้ยินเสียงแล้ว ที่ดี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 นะครับนิ้วพอดีนิ้วสองออกมานิ้วเครื่องนี่ครับมันก็สิ สามารถเฮ็ดให้ เครื่องบ่ทำงานหนักปานใดนะครับปล่อย นะครับบ่ต้องฉีดบ่ต้องดันนะครับ ปล่อยไปตาม อัตภาพของมันนะครับผม นี่ครับฟังเสียงครับพี่น้อง ไหลบ่ไหลบ่ นะครับไหลไป ตามอัตภาพครับมันก็ดันแหน่จังหน่อยนะครับบ่ได้ติดกาวครับพี่น้อง แล้วก็บ่ติดกาวนะครับ เพื่อกัน ง่าย <laughs> ทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหาแล้วก็มีทางแก้ นะครับ เบิ่งครับพี่น้องไหลแล้ว แวบ โอ้ยเอากระเฮ็ด เอ้ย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  เอ้ยคอหักคอหักไอ้ โอ้ย ลำบากเนาะเป็น <coughs> ครับพี่น้อง เอาแบบง่ายๆครับ แบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆ ก็หาหยังมาปิดฝานี่อีก นะครับ เฮ็ดโครงเหล็กแล้ว ผมก็คงสิเอาขึ้นโครงเหล็กนะครับ พี่น้อง รองบประมาณก่อนนะครับ พี่น้อง ครับเรื่อยครับผม รอให้เต็มนี่ครับว่ามันสิล้นบ่ นะครับว่ามันสิล้นส่ำใด ก็มาเบิ่งกันว่าน้ำล้นมันสิล้นจั่งใด นะครับ แต่ตอนนี้ อยากรู้ว่าสิบรรจุได้น้ำได้หลายปานใด น้ำหนักมันนะครับ นี่ครับ อยากจะรู้ว่ามันจะมาหรือยัง ว้าวคือติด นั่นครับมาแล้วครับ ปล่อยทางใดแล้วครับ นี่ครับโซนนี้ครับ โซนนี้ปล่อยออกไปอีกก่อน นะครับ ปล่อยทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อใหม่ครับผมนี่วางแผนต่อไปในทาง น้ำหยดของเฮา นะครับให้มันไหลไปก่อน นะครับสำหรับเพจนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพจบ้านไร่นายโกนะครับ